โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านกันด้วยนะผมก็วันนี้อยู่กับผมน้อยเกมนะครับทุกคนนะ ก็วันนี้นะผมเราอยู่กับพี่ไม้นะผมเรามากัน2คนนะน้องเปาไม่มานะผมน้องเปาไม่ว่างนะทุกคนนะก็วันนี้เราจะมาขับล็อกกี้10ล้อคันนี้นี่เองนี่ส่วนพี่ไม้ก็จะเป็นขับ6ล้อนะผมนี่เมกาสีแดงนะก็เดี๋ยวขาไปเดี๋ยวเราจะให้พี่ไม้ขับเทรลเลอร์ลากแมคโครไปก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปขับแมคโครตรงหน้างานเนาะจะเป็นไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปครับ
Okay.
ครับผม เดี๋ยวเทเลอร์จะเป็นคนนำนะฮะ
นำเลยครับนำเลย
นี่
แล้วเราไปเทตรงไหนนะพี่
วันนี้มากับฟูโซ นี่ไงไอ้ซอยตรงไปตรงเนี้ย ตรงไปเลย ไอ้ที่เทนะ หมายถึงที่เท
ครับผม
นี่เดี๋ยวเกมจะวิ่งออกมาตรงสามแยกนี้ แล้วก็เกมเลี้ยวขวาไปเทได้เลย
โอเคครับผม โอ้ความนะพี่ความนะ
นี่ ไม่มีความนะฮะ อย่าขึ้นเขานะครับผม ทางก็เอาหลัดนะครับ
แบบนี้ค่อนข้างโล่งนะผมแต่ก็สวยมากเลยนะ
<laughs>
แต่เดี๋ยวเราต้องอัปเกรดนะพี่
โล่งๆใช่ครับ ต้องอัปเกรดอีกเยอะเลยนี่ครับผม
ความ
เทเลอร์ อะไรครับเนี่ยโอ้โหเทเลอร์
หาทำจริงๆพี่หาทำ ไม่ไหวนะแบบนี้
อู้ซานี่คันนี้หนักมากเลยนะครับ อู้รุ่น200เลยนะนี่
<coughs> ยังไม่หายไอเลยครับผมอะ
หนักจัดเลยอ่ะ ปกติเราย้ายคัน โกเบนะครับผม รุ่น210อะไรเงี้ยก็แบบ มันไม่โยกขนาดนี้นะ
ความนะพี่ความเนอร์
เดี๋ยวค่อยๆไปนะฮะ ทางบนเขามันค่อนข้างที่จะแบบ ลำบากนิดนึงนะครับผม
หน้างานไกลไหมครับ
เดี๋ยวอีกประมาณ2กิโล
โห
เดี๋ยวถึงหน้างาน นี่ดูทางเป็นไง โอ้โหลงเขาลงเขา โอ้โห โอ้โห
ทางน่าเล่นมากเลยนะทุกคนนะ
ย้ายไปโคแบบลำบากมากเลย
ถนน
เจอทางแบบนี้
หนทางนี่แบบโอ้
ความอย่างเดียวเลย
จะคว่ำนั่นแหละ
ความอย่างเดียวเลย โอ้โห
ตรงไหนเนาะ คือไกลแท้ไอ
ไม่ไกลไม่ไกลโอ้โห
ตรงนี้อ่ะพี่ ลานโล่งๆนี่เปล่า
มาไปอีก
มันมี
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย
โอเคครับผม
ตรงโล่งๆนี้เดี๋ยวจะมีไซต์ก่อสร้างขึ้นเร็วๆนี้ครับ
สร้างบ้านไหมพี่ <laughs> ทำคลิปสร้างบ้าน
ฮะ
ทำคลิปสร้างบ้านนะ
สร้างวัด
สร้างวัดนะ วัดป่า
สร้างวัดสร้างวัด โหดมากนะครับขึ้นเขาโอ้โห ดี
โอ้อีกไกลไหมพี่ผมว่าน่า ใกล้ถึงก็แหละน่าจะใกล้ถึงแล้วใช่ไหมพี่
นี่ขวามือเนี่ย เดี๋ยวเลี้ยวลงไปเนี่ยถึงแล้วนี่
อ๋อตรงนี้
แต่ว่าทางมันอันนี้ไงแบบมันวิ่งเร็วไม่ได้
ทางก็ไม่หน้างานไม่ไกลมากนะทุกคนนะ
หื ม หืมหืม โอ้โหโอ้โห ตีวง <laughs> สกว้างเลย
ผมก็ตีวง
อู้เบรกไม่อยู่อ่ะ หืม
คว่ำนะพี่ แบบนี้ใส่ดินแล้วจับรถได้ไหมเนี่ย
ไม่น่านะไม่น่าได้ ขับให้ดีแล้วกันนะครับ
จับได้มันต้องจับได้แหละผมว่านะ
เกมต้องเดินรถไปไหมนี่ ต้องเดินแมคโครไปไหมนี่
ตรงไหนพี่ข้างในนู่นเลยเหรอ
เนี่ยตรงข้างหน้าเนี่ยใช่มาเดี๋ยวขับเข้าไปอีกก็ได้
ขับเข้าไปเลยดีกว่าพี่
แต่ว่าทางก็จะแบบ ทางไม่ค่อยดีนิดนึงนะครับ
ไปครับไป ตอนนี้น้องเกมต้องการ10,000วิวครับผม มีใครสามารถให้ได้บ้างครับ
อู้หู อย่าเพิ่ง 10,000เดียวเลยตอนนี้
10,000
<laughs> รถจะหงายท้องแล้วนี่
<laughs> ตอนนี้ต้องการ10,000วิวทุกคลิปอะครับเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย
เออ
ผมว่าเดี๋ยวผมขับแมคโครเข้าไปดีกว่าพี่
เรียบร้อย
เดี๋ยวผมเอาท็อกกี้ผมไปก่อน
เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยเลยนี่ครับ
ล็อกกี้ผมหลบมาทางนี้ดีกว่า
หืม ทำไงล่ะทีนี้
เอาลงเลยพี่
เอารถยังไงเนี่ย
เอ้ย
นี่ รถคว่ำนะครับผมถึงหน้างานคว่ำพอดี ดีนะไม่ไปคว่ำบนเขานะครับ โอ้โห สุดจัด
อ่า
เดี๋ยวขับรถไปจอดตรงไหนดี จอดที่บ้านนู้นดีกว่า พี่ว่านะ ดูงี้เดินรถเข้ามาดีกว่าดิ
มันไกลพี่มันไกล เออ
โอ้ยรถเดินไวอยู่
จะเข้าไหมเนี่ย
แมคโคร จอดในได้บ้างนี่บ้านก็อยู่อะไรนี่ในซอกหรือภูเขานี่
จอดหน้าบ้านนั่นแหละพี่ เออ
อืม เดี๋ยวเกมใส่รถเกมรอพี่ก็ได้เดี๋ยวพี่ไปขับรถมา
พี่ถอยรถผม
หกล้อขับแป๊บเดียว
พี่ถอยรถผมมาให้ด้วย <coughs> โอ้ยแม่โคหนัก ขับไม่ค่อยไปเลยทุกคน
เกมถอดกันชนไหม
ไม่ถอดนะพี่ใส่กันชนนี่แหละเท่ดี
เอาครับ นี่
อ่า หกคูณละ
เดี๋ยวพี่ไปเอารถดำพี่ก่อนตัวแรงครับ
ได้ครับผม อ่า
หกล้อตัวแรงตัวซิ่ง หกล้อน่าจะคล่องตัวกว่านะผมว่านะครับ
ใช่พี่แต่ว่าน่าจะคล่องตัวกว่า เฮ้ย จอยผมมันไม่ดีอะพี่มันหมุนเองอะ
จัดใหม่ได้แล้ว
ไม่มีตังค์พี่โอ้โหยอดวิวยังไม่ถึงหมื่น จะให้ผมจัดใหม่
โอ้เงินจะทับคอเอาแล้วนะ
ไม่ทับไม่มีตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเอาเงินจากไหนไปจ่ายประกันรถเก๋งนี่นะพี่รถเก๋งประกันจะหมดปลายปีนี้แล้วนี่ เหลือเวลาอีกเดือนเดียวนี่ผมต้องหานี่ 6,000นะพี่พร้อมพรบ แล้วไหนจะต้องไปถ่ายน้ำมันเครื่องอีก
แพงยังวะ
ประกันชั้นหนึ่งอะพี่ พร้อมพรบเลยนะเขาทำพรบให้
อ๋อ อ๋อ
ผมเลยอย่างท้อเลยอะ แล้วไหนจะต้องถ่ายน้ำมันเครื่องรถอีก รถมาถึงบ้านแล้วใช้คุ้มเกินนะพี่ รถผมเต็มแล้วนะล็อกกี้เต็มแล้ว เดี๋ยวผมเอาไปจอดรอเดี๋ยวรอพี่ไม้ก่อน
อึ๊บนี่ครับผม อืมอืม
<coughs> มาแล้วหกล้อมาแล้ว
มาถึงพอดีครับ เกมจะขับมาไหม
เดี๋ยวผมหลบออกพี่เดี๋ยวผมถอยเข้าตรงนี้
แต่ว่าทางนี้ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับ
ทางโดดเลยพี่เนาะ ผมเอาล็อกกี้ผมจอดไว้ตรงนี้ <laughs> เนี่ยพี่มันหมุนเองนะนี่ผมไม่ได้หมุนนะนี่
ระบบ autopilot
อย่ามีเลยดีกว่าครับผมระบบนี้
เฮ้ยนี่ครับผมจัดให้เน้น
ถอยมาอีกพี่ถอยมาอีก ถอยมาอีกครับถอยมาอีก
ๆในเกมรถหกล้อพี่เท่ไหม โคตรเท่อะ อืม
พี่ครับผม เขาดาวนี้
เท่ไหมเท่ไหมเท่นะ
เขาดาวนี้เราทำคลิปให้พี่ถอยมาอีกไหมพี่
ไม่รู้ดิ โอ้โหดูลายหมวก
เขาดาวไม่น่าจะได้ทำคลิปแล้วพี่เนาะ ต่างคนต่างอยู่กับเมีย
น่าจะ <laughs> เรื่องจริงครับเรื่องจริง
<laughs> เออ อ่า เราจะขุดเรื่อยๆเลยนะทุกคนนะ
อันนี้เต็มช้าคันนี้
เดี๋ยวก็เต็มพี่เชื่อผม เดี๋ยวก็เต็มแล้วพี่แมคโครผมมันไหลเข้ามานี่ แป๊บนึงนะพี่ พี่ถอยมาอีกได้ไหมพี่ผมกำลังเคลียร์ดินตรงแท็กอยู่นี่
ไม่ก็เกมมันเอียงอ่ะ
ใช่พี่มันเหยียบดินอยู่
เกมยืน ที่เอียง
ใช่พี่ผมกำลังเคลียร์ดินตรงแท็กรถผมอยู่นี่
เอาแล้วครับตอนนี้เอาแล้วเอาแล้ว
เอออะไรเยอะนะเฮ้ย ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น
อะไรเนี่ย
ไม่รู้พี่อยากเล่นกายกรรมนี่
โอเคลียร์ดินเคลียร์ดินต้องแท็ก นะครับผมโอ้โห เคลียร์ดินเคลียร์ดินต้องแท็กนะ โหจัดอ่ะโอ้โหดูดีครับ
อ่า พี่ไม้ถอยมาหน่อยพี่
มีระบบ reset ตัวเองด้วยอ่ะโอ้โหเป็นไง
ระบบผมรถผมเฟี้ยวจัดเลยอะ
โอเคเกือบไปนครสวรรค์นะครับผมโอ้โห
เต็มแล้วพี่
ขับแบบนี้
รถผมจะขึ้นได้ไหมเนี่ยหน้าจมอยู่ตรงนี้ เฮ้ยบางโคน
โอ้รถ แรงรถคันนั้นแรง
บางโคนติดดินพี่บางโคนติดเนี่ย
เอาบอกแล้ว บอกแล้วว่าอย่าถอยลงไปถอยลงไป
บอกว่าอย่าลงไปอย่าลงไป
มาแล้วนี่หกล้อนี่เห็นไหม
เอ้ยพี่ผมกำลังขึ้นอยู่เอ้ย
หกล้อนี่คล่องตัวจัดอะ
ผมได้แล้วได้แล้วได้แล้วผมต้องพับไอ ผมต้องเก็บไอ้กันชนนะ <laughs> ไปแล้วผมรอเข้าไปแล้ว
ติดกันชนเหรอ
ใช่พี่ ผมไม่ต้องพับกันชนอะ ไปครับทุกคน
โอ้ยขึ้นเขา
พี่ไม้ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นเขาไปไงขึ้นเขา
อ่า เฮ้ยซิกแซกซอกแซกซิซาร์นะทุกคนนะ <laughs>
หืมเหยียบนี้ก่อน จังหวะนี้
เฮ้ย เฮ้ยรถโดดรถโดด
โอ้โห สิจัด
รถโดดรถโดด
โอ้โหหกล้อดิฟ
ล็อกกี้โคตร ล็อกกี้ผมซิ่งจัดผมบอกเลย
ไหน เขาบี้มาแล้วไง
ไม่ธรรมดารถผมอ่ะ วู
โอ้โหเสียงมาแล้วโอ้โห โอ้โหเสียงมาแล้ว
ไม่ผมเลี้ยวไม่ไป
พี่ก็จะดิฟอย่างเดียวดิ
โอ้เลี้ยวไม่ไปพี่ เพราะผมมันโดดแล้วมันเลี้ยวไม่ไป
โอ้ยขึ้นเนินขึ้นเนินไม่รอด โอ้แรงว่ะแรงแรงแรง
เออ แล้วผมแรงจัดเออ โดด
เพื่ออะไรวะ
รถผมมันแรงพี่ผมบอกแล้ว
โอ้โดนแซงอ่ะรถเราไม่แรงเลย
รถผมมันแรงจัดๆผมบอกเลย แรงจัดแรงจัด เลี้ยวขวาใช่ไหมพี่
เลี้ยวซ้าย เอ๊ะเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นเขา
แล้วนั่ง
เห็นไหมมันจะมีทางเลี้ยวซ้าย
ไปทาง ทำเลยครับ
นั่นน่ะนะ
<coughs> ไม่ยอมโดนหลอก ช่วงนี้เชื่อใจใครไม่ค่อยได้ครับผม
เอ๊ะหมู่บ้านหมู่บ้าน หมู่บ้านหมู่บ้านแบบ อะไรนะบนป่าเอ้ยในป่า ดูดิมีต้นมะพร้าวด้วยเป็นไง
นี่
เราอะ
<laughs> หลุมอยู่ตรงนี้ผมไม่เห็นนะนี่พี่ <laughs> โคตรกลมกลืนเลย
เอาเหรอ
<laughs> ไม่โคตรกลมกลืนเลยพี่ถ้าพี่ไม่ชะลอเมื่อกี้ผมไม่รู้เนี่ย
เออ
จริงอันนี้จริง
แต่เทก่อนเทก่อน มันนั่นเนี่ยมันสีมันเดียวกันเลยสีมันเดียวกัน โหต้องดันก่อนนะเนี่ยเกม ไม่ดันที่เทไม่ได้แล้วนี่
ๆดันเลยครับผมรออยู่พี่เวลาเหลืออยู่ เดี๋ยวเวลาอีกเยอะครับผม
อันนี้ลูกรักเราแล้วนี่
ดัน ดันโลดครับดันโลด
ลูกรักลูกรัก
ดันเลยครับ
ชวบนี่ หืม ต้องดันทีละข้างมาเดี๋ยว อือหือนี่ รถไถเรามันแรงอยู่
เออพุ่งเรียบร้อย
โอ้ โอ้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 
เบรกไม่ดี
ชิบหายแล้ว
รถไถไม่มีเบรก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่
เออ
โอเค
เออขึ้นได้พี่ขึ้นได้ขึ้นได้
เอ้ยกำลังจะขึ้นได้อยู่เมื่อกี้ดี เดี๋ยวเดี๋ยวดีดู
ขึ้นได้ ไม่
เมื่อกี้ขึ้นได้แล้วเกมสกิดดี
ไม่ได้ เอาไม่ผ่านมันติดดินพี่เอ้ย หรือว่าเคิร์ฟจะขึ้นได้
อันนี้นี่ขึ้นได้ขึ้นได้นี่
ขึ้นได้ไหมพี่ ผมว่าผมช่วยดีกว่า
ไม่น่าว่ะ
<laughs> ดี มาผมถอยนะ
เมื่อกี้รถไถหัวทิ่มแรงจัด
มาพี่เดี๋ยวผมถอยนะ
มาครับผม ถอยถอยถอย นี่
ขออนุญาตถอยนะครับ ล็อกกี้เราเทเลย
ล้อเงาด้วยนะนี่รถไถนี่ โอ้โห
<laughs> เน็ตพี่ไม้ปิง <laughs> ทุกคนได้ยินพี่ไม้ auto-tune ไหมครับเมื่อกี้
อะ ปิ้งแล้วเหรอ
อยู่ดีเน็ต ใช่พี่อยู่ดีเน็ตพี่ก็ ping ไง
Wi-Fi พี่ไม่ดีหรือเปล่าวะ
ใช่
หายัง
หายแล้วพี่เป็นหายหายครับผม
เออมัน น่าจะเป็นที่ Wi-Fi พี่แหละ
<coughs>
อู้รถไถคันนี้ดันเรียบคลิปเลยว่ะเกมดูดิ นี่โคตรดีอ่ะ
เอาเรื่องครับ ปิดคลิปดีกว่า
เอาอีกไหม
ปิดคลิปดีกว่าพี่
เที่ยวเดียวใช่ไหม
15 นาทีแล้วครับผม
ไป อ่ะโอเคเสียเกมบอกว่าวิ่งเที่ยวเดียวนะครับผม
วันละนิดจิตแจ่มใสครับพี่
ก็เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้านะ
วันละนิดจิตแจ่มใสครับ
ไอ้ยคลิปหน้า คลิปหน้ามาถมนี่ก็น่าจะแบบน่าจะสุดอยู่นะนี่
EP หน้า ใช่พี่เอาเปามาด้วยน่าจะมา น่าจะสุดนะผมเอา10 ล้อแม่ลูกนะพี่ใส่ไซโล
ได้เยอะได้เยอะ ได้ได้ได้
โอเคครับผม
จัดไปครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ